Work from home อย่างไรไม่ให้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากว่าปกติ รู้หรือไม่การทำงานที่บ้านนั้นสามารถทำให้เราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากว่าที่เราคิด ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เรานั้นต้องเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน จากการทำงานที่ออฟฟิศ เปลี่ยนรูปแบบการทำงานมาทำงานที่บ้านที่เราเรียกกันว่า work from home ซึ่ง work from home นั้นก็มีทั้งเรื่องที่ดี เพราะเราสามารถจัดสรรเรื่องของเวลาได้ง่าย แต่สิ่งที่ต้องระวังสำหรับการทำงานแบบ work from home ก็คืออาการที่เราเรียกว่า Office Syndrome วันนี้เราจะมานำเสนอผู้ช่วยที่ช่วยให้คุณนั้นไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงานที่บ้านกัน ถ้าเรา work from home อย่างเดียวโดยที่ไม่ขยับร่างกายบ้างเลย ก็จะทำให้เรานั้นมีอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอย่างที่เห็น หากเรามีผู้ช่วยในการ work from home ของเรานั้นจะเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหน Galaxy Watch ของเราทุกรุ่นรองรับการแจ้งเตือนหากมีการหยุดนิ่ง หรือมีการนั่งนานๆ หากเรานั้นไม่ได้มีการขยับเป็นเวลาอย่างน้อย ห้าสิบ นาที Galaxy Watch จะเตือนโดยที่เราสามารถตั้งเวลาได้ด้วยว่าเราต้องการให้ Galaxy Watch นั้นเตือนเราเวลาอะไรบ้าง ตั้งแต่กี่โมงจนถึงกี่โมง สามารถกำหนดวันและเวลาในการแจ้งเตือนในการขยับได้ด้วย เห็นไหมครับว่าทำท่าทางตามนี้แล้วช่วยลดอาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจาก Work from Home ได้ ส่วน อี พี หน้านะครับ เราจะนำเทคนิคหรือเทคโนโลยีอะไรมาแชร์ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับส่วนวันนี้ Samsung สวัสดีครับ